มีแบบช่วยให้น้ำมูกลูกหายไหมคะ เข้าใจเลยเวลาที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจแน่นจมูกนะคะ แม่นี่สงสารลูกมากนะคะ วิธีที่จะช่วยให้น้ำมูกลูกค่ะดีขึ้นได้นั่นก็คือการใช้น้ำเกลือนั่นเองค่ะ แนะนำคุณแม่นะคะ ถ้าลูกอายุ 1 เดือนขึ้นไปนะคะเนาะ เวลาที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจฟึดฟัดดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือนะคะ ฉีดพ่นที่จมูกลูกนะคะเนาะจะใช้ตัวนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ ล้างมือให้สะอาดห่อตัวลูกประคองใบหน้า จะพ่นนะคะในท่านอนหัวสูงแบบนี้หรือว่าตะแคงแบบนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการใช้ก็คือเปิดฝานะคะ แล้วก็สอดหัวพ่นนะคะ เข้าไปในโพรงจมูกลูกให้เฉียงไปทางหางตาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นกดพ่นกดลงไป 1-2 วิแบบนี้ ฝอยละอองน้ำเกลือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำเกลือเองก็จะช่วยทำให้น้ำมูกที่มันเหนียวหรือว่าแข็งนะคะ นิ่มอ่อนตัวลงขับออกได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าภายหลังจากที่เราใช้สเปรย์น้ำเกลือแล้วเราเอาอุปกรณ์ดูดออกนะคะ น้ำมูกก็จะออกได้ดีมากขึ้น ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ลูกหายใจได้ดีมากขึ้นนะ กดพ่นแบบนี้ฟึด อีกข้างก็เช่นเดียวกันค่ะเฉียงแล้วก็กดพ่นฟึบแบบนี้เป็นอันเสร็จน้ำมูกที่ไหลออกมานะคะ หรือว่าน้ำเกลือส่วนเกินที่ไหลออกมานะคะ ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับตรงบริเวณผิวหนังลูกนะคะ ออกอย่างเบามือแบบนี้ เวลาที่ลูกค่ะเป็นหวัดนะคะ สามารถดูแลใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกได้สามารถพ่นได้บ่อยครั้งนะคะ ทั้งก่อนกินนมนะคะ ก็จะช่วยกินนมได้ดีมากขึ้น ถ้าพ่นตอนก่อนนอนนะคะ ลูกก็จะหายใจโล่งนอนได้ดีมากขึ้น ทั่วไปเวลาที่ลูกเป็นหวัดนะคะ ก็อาจจะกินเวลานานนะคะ อย่างน้อยประมาณ 7-10 วัน หรือว่าบางคนก็คืออาจจะยาวนานจนถึง 1-2 สัปดาห์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกินกว่า 2 สัปดาห์แล้วอาการหวัดของลูกนะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ กังวลใจพาลูกไปตรวจนะคะสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือจิ้มได้จากด้านล่างคลิปนี้ค่ะ